ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
ดีม ดีมบอยอยู่ไหม
หืม
ฮัลโหล
ใครวะ เอ้า
ฮัลโหล
น้ำหวานเหรอ
ลงมานี่หน่อย
เออแป๊บนึงนะบอย เอ้า เอ้า ปั๊บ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 
อะไรอะ
ไอ้บอยหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอ้าเอ้าไม่ได้อยู่บ้านนี้เหรอ
ไม่ เมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันอยู่นะ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ เอาลองลองเข้ามาดูดิ
อ๋อ เอ๋อเอ๋อนี่ไง
อะไรอ่ะ
ป้ายอะไรอะ
อ๋อ อะไรวะเนี่ย ไม่อยู่
ไม่อยู่นะจ๊ะเพื่อนรักไปต่างจังหวัดโทษทีที่ไม่ได้บอกกูรีบ
อ๋อ
โอ้โหไม่แล้วไม่ติดต่อเพื่อนสักนิดเลย
ใช่ คือนอนไม่มีการปลุกอะไรเลย
อืมคงรีบจริงๆแหละเออนี่เอาของฝากมาให้ด้วย
ของฝากอะไรวะ อะไรอ่ะ
เปิดดูแล้วค่อยเปิดก็ได้
อ่ะอ่ะค่อยเปิดก็ได้อ่ะเก็บไว้ในกล่องก็ได้อ่ะ
ใช่ใช่
มาแค่นี้ใช่ไหม จะได้นอนต่อ
ไม่ไม่คือแบบเพิ่งย้ายมาไงเพิ่งย้ายมาเมืองนี้อะ
เอ้า เอ้า ย้ายมาแล้วเหรอ แล้วบอกบอกจะไม่อยู่แถวนี้แล้วนี่
พอดีพ่อมาทำงานแถวนี้อ่ะก็เลยย้ายมาตามพ่อ
อ๋อ แล้วแค่นี้
ใช่ใช่
มาบอกแค่นี้
เอาก็แบบอยากให้ไปเล่นบ้านเพื่อนหน่อยแบบเพื่อนก็นานๆมาทีอ่ะ
เอ้า แล้ว แล้วบอกพ่อดุไหมเหรอ
เออมันก็จริงแต่แบบพ่อบอกวันนี้กลับดึกไง
บ้า แล้วไป
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วไปกันสองคนเนี่ยนะ
ไปแป๊บเดียว
บ้าหรือเปล่า
นั่นสิก็นึกว่าบอยอยู่ไง
ก็ใช่ไง แล้ว
ฮ่า
เอาไงเนี่ย
ชวนใครไปดีวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่น
น่ะเอ้ยนั่นมันไอ้ก้าวกับไอ้อะไรนะไอ้
ไอ้นัทไอ้นัท ไอ้นัท
เออไอ้นัทโหทำไมออกคุกเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยฮัลโหล
อะ
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ย What the fuck
เฮ้ยทำไม ออกคุกเร็วจังอ่ะ
ตกใจหมดชิบหาย อ่าพอดีทำความดีนะ
ออกจาก อ๋อเหรอ
โดนแต่งหญิงเลยออกมาได้
อ๋อ นักโทษดีเด่นกันเหรอเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ฮะ
นักนักโทษดีเด่นกันเหรอเนี่ย
<chuckles> ใช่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 
เออใช่ใช่ใช่
พวกมึงนี่น่าจะอยู่กันนานๆเนอะกูเบื่อขี้หน้ามึงมากเลย
เออแม่งแบบ
เออแต่มาเออเออมาก็ดีแล้ว
แต่ก็ดีแบบแต่งตัวอย่างนี้
อ่ะ หวานเข้าเรื่องเลยอ่ะ
เออคือแบบว่าเพิ่งจะย้ายมาเมืองนี้อ่ะก็เลยแบบอยากชวนเพื่อนไปเล่นบ้านหน่อยอยู่คนเดียวมันเหงาเหงา
ไหนแล้ว อ๋อคิดดีแล้วเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกใส่ชุดนี้
<laughs>
กูบอกแล้ว
ไม่ได้อยาก
ไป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 เลยไหม
มึงอยากแต่งชุดนี้
ไปเลยไหม
อ่าไปไปเลยก็ได้
ไปเลยปะล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวมาเลย
อ่ะ
มันพากูทัวร์ด้วย
มันไม่ไกลหรอกเดินแป๊บเดียวก็ถึงละ
เฮ้ยเฮ้ยมีของป่ะมีของป่ะยังมีของเหลืออยู่ป่ะ
ฉันเลิกแล้วเพื่อให้คิด
แอมดีม
อ่ะ
หน่อย
<clears throat>
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อืม
ไม่มีอะไร เฮ้ย
อืม
หลังไมค์แล้วหลังไมค์หลังจากกลับบ้านนะโอเคนะ
<clears throat>
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แค่เดินตามปกติคุยแบบเออ
อ๋อเปล่าแบบเจ็บคอนิดหน่อย
ไม่ได้เจอเพื่อนนายไงเพื่อนติดคงติดคุกประมาณสองสามเดือนนะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วดีมอยากติดสักคืนสองคืนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เกรงใจ
ติดคุกเหรอ
เนี่ยถึงละ
อ๋อ
เข้ามาเลยเอ้า โอ้ยพ่อลืมปิดประตูแน่เลยอ่ะ
อ๋อนี่เป็นโรงแรมหรืออะไรอ่ะ
อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่เหรอ
มันเป็น ใช่เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วเช่า
มัน
อ๋อ
ไว้ มามาเข้ามาเลย
เออ อ่าอ่าอ่าเข้าเข้าเข้า
มาเลยเข้ามาเลย
ไป
เอาไปสิ
อ่าตัวตัว
ใช่มาเข้ามา
อ่าอ่าไปไปไป
อยู่ชั้นนี้
อ๋อ
มีใครอยู่วะเนี่ย
เอ่อ
เอ้าแล้วบอกไม่มีใครอยู่
มีใคร
ก็
ไป
อยู่
ไม่รู้ไงก็นึกว่าไปเล่น
ไม่บอกไม่มีใครอยู่
เอ้ยนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่บอกไม่มีใครอยู่
น้องแต้มแต้มอย่าบอกพ่อนะ
ฮะ โอโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้แล้วกัน
โอเคโอเคโอเคพี่พูดแล้วนะ
เออนะเดี๋ยวซื้อให้
สัญญานะสัญญานะ
เออสัญญา
โอเค
เอ้ยเอ้ยห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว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 แล้ว
นั่น
นี่น้องสาวเหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่น้องสาว
อ๋อ
ห้องน้ำห้องน้ำ
น้องแท้ๆเลย
สวยกว่าสวยกว่าพี่สาวอีกนะเนี่ย
อะไรนะ
โอ้ยขอโทษ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้น้ำมันปวดท้อง
ห้องน้ำห้องน้ำ
นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นนั่น
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ๋อเออปวดหนักพอดีเลยว่ะ
นั่น
อ๋อ โอ้ใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบชิบหายแล้ว
เอ้า
เออ
พ่อ
อย่าอย่ามีใครออกไป
เดี๋ยวนี้
นี่นี่พวกแกเป็นใครเนี่ยหวาน
เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
หวานมาใครมาเนี่ย
เออเป็น
เออ
เออ
เพื่
ฮะพา
เป็นเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ
พาเพื่อนพาเพื่อนผู้ชายมาลิงกิงกองสระน้องกองแกงบะนองมันมาปะตองปองแปงมาจากไหนเนี่ย
เปล่าค่ะเป็นตุ๊ดค่ะ
เป็นเป็นเป็นตุ๊ดที่เออพ่อ
เป็นเป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ด
เขาเป็นตุ๊ด
ใช่ค่ะ
อย่ามาตอแหลใส่ฉันอย่าฉันเป็นตุ๊ดมาตอด
โอ้ย
หยุดเลยอย่ามาตอแหลใส่ฉัน
อะอะไรนะพ่ออะไรนะ โอ้โห
พ่อรู้นะ
เออเออ
หวานนี่มันเรื่องอะไร
เพื่อนเพื่อนเป็นตุ๊ดจริง
ชิบหายแล้ว
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อ
เฮ้ย
ๆอืม
พ่อเป็นตุ๊ดมาก่อนพ่อรู้ดี
ชิบหายแล้ว
เออ
อะไรนะพ่ออุ้ย
ถามแตมก็ได้
เฮ้ย
เอ้าโทษทีน้องสาว
ถาม ถามแตมก็ได้ ใช่ไหมแตม
ใช่เขาเป็นผู้หญิงพ่อเขาเป็นตุ๊ด
หืมว่าไง
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมตุ๊ด ฮะ เจ้าทำลายข้าวของฉันเหรอ
เปล่าคือ
เออเอาพ่อพ่อใจเย็นๆก่อน
ไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ไปไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
พวกโง่ทั้งหลาย
พ่อ
ไม่เอาดิพ่อมันไม่ทำงี้สิ
ไม่พ่อจะส่งพวกมันกลับบ้าน บุกเข้ามาตอนที่พ่อนั่งขี้ปลดทุกข์อยู่นี่นะ
เอา
บ้าบอ
ก็ก็พ่อบอกว่าพ่อจะกลับดึกไม่ใช่หรอ
ขอโทษ
พ่อกลับมาก่อนพอดีโรงงานก็เสร็จเร็วอะนะไอโรงงานนมจีบอะไป
อืม
เฮ้ยใครอีกเนี่ยคนหนึ่งอะ เอ๊ะ
เออ
เออ
อ๋อเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านโอเค
อ๋อ
ไปโรงพัก ตามมา
ไปเลยหวานพาอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้ไงนึกว่ากลับดึก
กูเพิ่งออกจากคุกมากูต้องกลับไปติดอีกแล้วใช่ไหม
เร็วรีบมา
ให้ตาย
เออเออมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันอะไรพากูเกมอีกแล้ว
เฮ้ย อะไรวะกูต้องโดนกลับไปแต่งชุดอะไรอีกวะเนี่ย
ไหนๆก็ติดคุกแล้ว เอามาสักสองขีดนะ
เออน่าไม่ใช่อะไรนะ
เปล่าเปล่า
กูเลิก
ไม่ติด
เงียบเงียบ
เหลว
ต่อ
วิ่ง
ครับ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 ขอโทษขอโทษ
รีบมาเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
อืม พ่ออย่าดุสิ
ตายตาย
นี่
โดนทั้งแก๊ง
นี่นี่พ่อเป็นห่วงลูกอะเนี่ย พาผู้ชายที่ไหนมาบ้านก็ไม่รู้
อืมก็แค่เพื่อนนะพ่อ
ตำรวจ
อย่างวะ
พ่ออย่าเสียงดัง
เอามันทำมาทำทำอะไรกัน
ตำรวจ พอดีมีผู้ชายมาบุกบ้านผมอ่ะ คุณตำรวจ
อืมหน้าตาคุ้นคนคนหลังนี่ใช่คนที่ เป็นตุ๊ดปะ
เฮ้
ฮะ
คนคนคนหลังอะ
ใช่ใช่ใช่
คนคนที่เป็นตุ๊ดนี่
มัน
ไอ้นัท
มัน
ค่ะ
มึงอะ
มันมันเป็นตุ๊ดมันเป็นตุ๊ด
ค่ะไม่ตุ๊ดค่ะไม่ตุ๊ดไม่ตุ๊ดค่ะ
ใช่ใช่เป็นเป็นตุ๊ดหมดเลยพี่
ใช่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 
เออ
จริงเหรอ
ใช่ก็ก็เนี่ยคุณก็ดูชุดที่เขาใส่ดิ
ใช่
อ๋อเออไอคนนี้มันก็น่าเป็นตุ๊ดอยู่นะ ไม่แปลกเลยใส่ชุดต้องวิบวับวิบวับซะขนาดนั้น
ปะ
โชว์ไหล่โชว์โอ้โหเออจริงด้วย
เนี่ยบอกแล้วพ่อเขาเป็นตุ๊ด
โอ้ได้สิคะอายค่ะ
แล้วอีกสองคนอ่ะ
ฮะ
เออ ก็ก็ก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันนั่นแหละ
ไง
ตุ๊ดกันค่ะไปตุ๊ดกันค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนนึงก็เหมือนโจรดู
เออเออ
ผมไม่ได้
คนนึงก็เหมือนโจรคนนึง
ไม่เขาเรียก
ที่
ก็อะไรเนี่ย
คอสเพลย์ค่ะคอสเพลย์คอสเพลย์เขาเรียกคอส
ฉันเป็นคนส่งของค่ะ
คนนึงก็อะไรเนี่ยหน้าหน้าหน้าปวกเปียกมากเลยเนี่ย
เพลย์ค่ะ
เอ้าแล้วคุณเข้าไปทำอะไรตรงที่ตำรวจเนี่ย
ฮะ
เปล่าครับ
เอ้า
ฮะคุณตำรวจอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพาพรุ่งนี้ส่งกลับบ้านดีดิ
อ่า
อืม
เออเออ พ่อแต่เขาเป็นเพื่อนเพื่อนหวานนะ
เอ้าคุณคุณก็รู้จักกันนี่แล้วคุณคุณมาแจ้งกันทำไม
ใช่
มันเข้ามันเข้ามา
ก็นั่นแหละ
ห้องแล้วจู่ๆมันบุกบ้านผม
พี่ครับ ลิปสติกลิปสติกที่พี่สั่งไหมครับ
มาส่งอะไรกันในสถานีตำรวจ
เล่นไม่รู้เรื่อง
เอาอะไรของเขา
ผมขี้อยู่แล้วเขาบุกมา
ไม่ได้ไม่
เขาไม่
นี่คุณคิดว่า
ได้ได้
ได้บุกพ่อหวานนี่แหละเป็นคนพาเข้าไปเอง
ไงคุณตำรวจ ใช่แต่พ่อขี้อยู่ใช่ไหม
ก็
พ่อขี้อยู่
ก็หนูไม่รู้ไงหนูก็นึกว่าพ่อไปทำงานแล้ว
อ่ะแต่ไหนๆก็
สรุปก็คือเขาเขาบุกไปตอนคนขี้
เออ
ขอโทษค่ะ
กำลังกด อย่างสบายใจเลยเออเอาไงพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน หวานกลับบ้านก่อน แต้มด้วย
อืม
เออครับพ่อ
ไปสั่งวันนี้ตำรวจส่งกลับบ้านด้วยนะ
อืม ไปก่อนนะ
ครับ
ไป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 
อืม
โอ้ยไอ้ไอ้นัดไอ้
ชิบหายแล้วเอาไง
เล่นยังไงกันเนี่ย
เกาเกือบแล้วกูกูเกือบแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยกูกูกูแอคตุดตั้งนานนะเพื่อน
โอ้ยเกือบ
ใจกูแป้วเลย
ผิดทางบ้านผิดทาง
โอ้
จะ
อ๋อ
ตกใจ เกือบแล้วมึงเกือบเข้า
โอเคโอเค
เอาเอาไงดี
คุกเข้าตารางแล้ว
เอาไงดี
กูก็ไม่รู้เอาไงล่ะ
เราต้องรีบกลับไปก่อนเพราะ ดูจากสถานการณ์แล้วเราไม่น่า ไม่ควร
ไม่ ใช่ไง แล้ว บ้านพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยโรงเรียนเหมือนเดิม
บ้านกู
โรงเรียนเหมือนเดิมไม่มีบ้าน
อ่าได้สองทุ่มเจอกันนัดไว้เลยนะสองทุ่มเจอกันเดี๋ยวกูไปด้วย
อ่าได้ได้
โอเคเตรียมเตรียมของให้
โอเค
ไปทำอะไร
เรียบร้อยไม่ต้องรู้
อืม
ทำอะไร
เรารู้ๆกันอยู่ตอนมอต้น
เรา เรารู้ๆกันอยู่
ใช่โอเค
เดี๋ยวนะกูเลิกกูเลิกแล้วไม่ใช่
แต่ แต่ตำรวจจะนั่งข้างพี่ไม่ใช่หรอ
แต่ อุ้ย ชิบหายแล้ว
<laughs>
วันนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
ไปแล้ว
กูไม่อยู่แล้วเจออย่างนี้
ไม่อยู่แล้ว